ว่าเอ้ยไม่ได้ช้าออกหมายเรียกไปแล้ว แต่ว่าในเดียเนี่ยภูมิลำเนาอยู่ต่างจังหวัดก็ต้องส่งหมายเรียกประสานให้จังหวัดปลายทางเขาติดต่อในเดียมาอีกก็ไม่รู้เมื่อไหร่จะมาแล้วก็ไม่รู้ด้วยว่าจะมาไหม
ไม่เงียบหายนะ
ไม่รู้เหมือนกันค่ะฝากเจ้าหน้าที่ตำรวจในพื้นที่สุราษฎร์ธานีด้วยพักแป๊บนึงดีไหม
ค่ะได้ค่ะ
คุณผู้ชมคะมีเหตุการณ์หนึ่งคือเห็นบอกว่าน้องเนี่ยน่าจะเป็นวันเกิดขนมเค้กอ่ะเอาขนมเค้กจุดเทียนเป่าเสร็จสับเรียบร้อยนะและกินไม่หมดก็เอาขนมเค้กแช่ตู้ปรากฏเปิดออกมาอีกทีตู้เย็นไหม้ค่ะเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาค่ะ
แมคโครโปร turn pro ทั้งประเทศ สั่งอย่างโปร เลือกเวลาส่งได้ตามใจ ขายอย่างโปร เปิดร้านขายของออนไลน์เพิ่มลูกค้าให้ธุรกิจคุณ คุ้มอย่างโปร รับ point ทุกการใช้จ่าย โหลดเลยแมคโครโปร สั่งขายคุ้มโปรในแอปเดียว
ในช่วงวันนี้ถึงกลางสัปดาห์หน้าสภาพผิวยังคงแห้งแตกระแหงและแก่ก่อนวัยในหลายพื้นที่ค่ะ
ผิวแห้งไม่ไหว ใช้ Snake Brand Herbaceutic ซี บี ดี Serum เซรั่มผสมสารสกัดพรีเมียม ซี บี ดี ช่วยล็อกความชุ่มชื้นให้ผิวนุ่มกระจ่างใสมั่นใจตลอดวัน
สเวนเซนส์มะม่วงอกร่องทอง อืม อร่อยอิ่มใจ ใครๆก็หลงรักที่สเวนเซนส์เท่านั้น
เมื่อเกิดอาการกรดไหลย้อน คิดถึงเบลซิดเกิร์ดยาบรรเทาอาการแสบร้อนกลางอก อาหารไม่ย่อย เนื่องจากกรดไหลย้อน และลดกรดในกระเพาะอาหาร ชนิดน้ำนะครับ อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยาจาก
ไบโอฟาร์ม เพื่อนคู่สุขภาพ
New Isuzu X Series มัน Mix ใหม่ Infinite X Life
ดาวนี่ซันไรท์เฟรช ถ้าตากข้ามคืนทำให้ผ้าเหม็นอับ แค่ใช้ดาวนี่ซันไรท์เฟรชแม้ตากในร่มข้ามคืนผ้าก็หอมเหมือนตากแดด มั่นใจใช้ดาวนี่
เมื่ออยู่ที่ทำงานลูกชายของผมทำงานหนักและเมื่อกลับบ้านเขาก็ดูแลครอบครัว เมื่อมีอาการชาจากปลายประสาทอักเสบ นิวโรเบียนมีวิตามิน บี หนึ่ง บี หก และ บี สิบสอง นิวโรเบียนโปรดอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมในเอกสารกำกับยา
Oral B สีฟันเหลืองช่วยด้วย ลองนี่ใหม่ยาสีฟัน Oral B Fast White ช่วยให้ฟันดูขาวขึ้นในสามวัน ใหม่ Oral B Fast White ช่วยให้ฟันดูขาวขึ้นในสามวัน
เฮ้ยหน้าโทรมมาก โห หน้า glow ไม่ไหว
โอเลโรสคอมเพล็กซ์ช่วยฟื้นบำรุงผิวที่ดูเหนื่อยล้า ให้ดูมีชีวิตชีวา ผิวดู glow อมชมพู rosy โอเลโรสคอมเพล็กซ์
เปิดมาอัดเต็มเต็มเชอร่าบอร์ดโปร ไม่แตกแถมยังเนียนด้วย เทคโนโลยีไฟเบอร์เทคทำให้ผิวเรียบทาสีขึ้นง่าย ประหยัดสี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เหนียวทน เรียบจัดประหยัดสีใหม่เชอร่าบอร์ดโปร
Feel กำลังปั่น อ่ะเฮ้ย มันต้องเบิร์นกับเดอะพิซซ่าคอมพานีซื้อหนึ่งแถมหนึ่งคุ้มเบิ้ลสุกทุกหน้าทุกขอบ ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งวันนี้ถึง เก้า เมษายนนี้ที่เดอะพิซซ่าคอมพานีสิบเอ็ด สิบสอง
เบลล่า เป็นไงบ้าง
เยอะมาก
งั้นลองนี่ แบรนด์ปรับรสชาติใหม่ ดื่มง่าย จริง ๆ ลองก่อน
ดื่มง่ายจริง ดื่มง่ายได้ทั้งวัน ลองแล้ว confirm
ร่างกายฟิตมากแล้วเหงือกล่ะ เหงือกดูแลสุขภาพเหงือกให้แข็งแรง ด้วยคอลเกตเกลือสมุนไพรที่ผสานพลังอย่างแม่นยำช่วยลดแบคทีเรียตามแนวเหงือก ช่วยให้เหงือกและฟันแข็งแรงได้ทุกวัน ลองเลย
เอ็มร้อยห้าสิบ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 สูตรน้ำผึ้งสิบบาทสิบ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 ขวดใหญ่สิบบาทใหม่เอ็มร้อยห้าสิบสะสมฝาแลกของพรีเมียมที่ร้านใกล้บ้านถึง สามสิบเอ็ด มีนาคมนี้
สเวนเซนส์มะม่วงอกร่องทอง อืม อร่อยอิ่มใจ ใครๆก็หลงรักที่สเวนเซนส์เท่านั้น
ไม่รู้จะโฆษณายังไงดี รู้แต่ว่าขวดเนี้ยทำมาจากปลาทะเลแท้ หอมไม่คาว
ไม่ใช่ของผม
อ้าวแล้วของใคร แหมยิ้มใหญ่เชียวน้ำปลาร้าตราหม่ำแซ่บทำจากปลาทะเลแท้ๆขวดสีส้มขวดสีส้ม
แค่เปิดเล ก็ joy กับความกรอบ
และรสชาติความอร่อยที่เกินต้าน moment ไหนก็ joy ได้ แค่เปิดเลก็อร่อย จอยไม่หยุดเลย
ไม่มีอะไร
อากาศร้อนๆก็เย็นทันใจ แถมสะอาดมั่นใจได้
Perfecting the air
Daikin ร่วมร้องบรรเลงบิ๊กบาร์บีดินดำแก้วนี้คือการแบ่งปันสาถึงใจ สนุกคุ้มค่าสะใจ
บิ๊กโคลาแชร์ทุกเวลาให้ยิ่งใหญ่
ความสำเร็จคือการไม่หยุดตั้งเป้าหมาย และไม่หยุดลงมือทำ แค่เชื่อมั่นว่าทำได้ ทุกความฝันก็เป็นจริง ใหม่ Next Gen Ford Ranger Stormtrak จองผ่านเว็บไซต์ Ford และโชว์รูมได้แล้ววันนี้
สนับสนุนโดย ปุ๋ยตรามงกุฎสูตร สี่สิบ ศูนย์ ศูนย์ เขียวนาน โตไว ใบตั้ง เครื่องดื่มโสมโอทีดีเพราะมี zinc L-carnitine และโสมสกัด กรดไหลย้อนต้องวันเกิด วันเกิดยาบรรเทาอาการแสบร้อนกลางอกและอาหารไม่ย่อย เนื่องจากกรดไหลย้อน ชนิดน้ำอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
คุณผู้ชมคะกลับมาช่วงนี้เอาต้นไม้ใหญ่มากเลย เหตุการณ์ที่ปราจีนบุรีคือล่าสุดปกติแล้วเนี่ยตามอุทยานแห่งชาติ ชาวบ้านในพื้นที่เขาจะร้องเรียนแค่เรื่องของช้าง ล่าสุดหมีหลุดค่ะ แล้วไม่ใช่หมีตัวเล็ก ๆ เป็นหมีควายตัวเบ้อเริ่มเลย ชาวบ้านก็บอกว่าก่อนหน้านี้เห็นว่ามันวิ่งออกมา แล้วก็มากัดกินไอ้พวกพืชผักผลไม้ตามหาตัวไม่เจอ เพราะฉะนั้น